ที่ใช้เทคโนโลยีสื่อสารไอทีนะคะ ตอนนี้ระมัดระวังกันอย่างหนักเลยนะคะ ทั่วโลกเลยทีเดียวสำหรับมัลแวร์เรียกค่าไถ่ WannaCry นะคะ ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็ยังคงระบาดอย่างหนักด้วยนะคะ ในไทยเรานั้นมีรายงานว่าหลายหน่วยงานนั้นโดนเข้าไปแล้วเต็มๆเหมือนกันนะคะ วันนี้ทางทีมข่าวนะคะไอทีและนวัตกรรมของสำนักข่าวไทยนั้น จะมีคำแนะนำแล้วก็พาไปรู้จักมัลแวร์ WannaCry นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าท่านป้องกันได้นะคะ ก็จะเป็นการดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ติดตามจากคุณปริยาพรทรัพย์แสนยากรค่ะ
มัลแวร์ WannaCry หรือ WannaCryptor เป็นชื่อเรียกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ประสงค์ร้ายชนิด Ransomware หรือการเรียกค่าไถ่ที่กำลังระบาดไปทั่วโลก มีหน่วยงานและอีกหลายองค์กรได้รับผลกระทบจากมัลแวร์ตัวนี้ โดยเฉพาะประเทศในแถบยุโรป อย่างโรงพยาบาลในประเทศอังกฤษ ส่งผลกระทบให้การบริการของโรงพยาบาลล้มเหลว ซึ่งปัจจุบันเองก็มีหน่วยงานในไทยถูกโจมตีบ้างแล้ว รูปแบบการโจมตีของมัลแวร์ตัวนี้ใช้ช่องทางอินเทอร์เน็ตในการแพร่กระจาย ใช้ช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการ Windows ที่ล้าสมัย ผลลัพธ์ที่ได้คือไฟล์ข้อมูลต่างๆ อย่างเอกสาร ภาพนิ่ง วิดีโอ รวมถึงฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์จะถูกเข้ารหัสเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถเปิดไฟล์ใช้งานได้ พร้อมทั้งมีหน้าต่างแสดงชี้แจงว่า ขณะนี้ไฟล์ของคุณได้ถูกเข้ารหัสไว้แล้ว ถ้าต้องการนำไฟล์กลับคืน ต้องจ่ายเงินภายใน สาม วัน หากเกินกว่านั้นราคาจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว และถ้าไม่จ่ายภายใน เจ็ด วัน ไฟล์คุณจะไม่สามารถกู้กลับมาได้อีก โดยการจ่ายเงินจะรับเป็นสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์อย่างบิตคอยน์เท่านั้น ปัจจุบันค่าเงิน หนึ่ง บิตคอยน์สูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ เป็นเงินไทยกว่า หกหมื่น บาท นอกจากการโจมตีไม่เลือกเป้าหมายแล้ว อีกจุดแข็งสำคัญของมัลแวร์เรียกค่าไถ่เหล่านี้คือความสำคัญของข้อมูลที่ถูกเข้ารหัส หากเป็นข้อมูลที่สำคัญต่อการบริการลูกค้าหรือจัดเก็บข้อมูลสำคัญ ซึ่งการยอมจ่ายค่าไถ่ให้กับอาชญากรนั้น กลายเป็นความคุ้มค่า ทำให้มัลแวร์ชนิดนี้ระบาดหนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางคอมพิวเตอร์ยังแนะนำว่า ถึงตอนนี้จะมีคนออกวิธีป้องกันมัลแวร์ชนิดนี้มาหลายวิธี แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการอัปเดตโปรแกรมในทุกๆอุปกรณ์ไอทีที่ใช้งานให้เป็นรุ่นล่าสุดอยู่เสมอ เพราะมัลแวร์ยังมีอีกหลายชนิดที่พร้อมโจมตี
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น variant ที่พยายามหลบเลี่ยงโปรแกรมที่ป้องกันมัน อย่างตอนนี้มันมีคนสร้างสร้างค่าหลอกในเครื่อง ไปจดโดเมน ดักมันเป็น kill switch มันอาจจะเขี่ยตรงนี้ออก และพัฒนาให้พวก kill switch พวกนี้ไม่ทำงาน หรือไม่ก็มันไปเอาคลังแสง เอ็น เอส เอ มา มันมีเป็นสิบสิบตัวเลยอะตัวอาวุธ cyber weapon ของ เอ็น เอส เอ มันอาจจะไปหยิบตัวอื่นมาก็ได้ ไม่ใช่ WannaCry แล้ว ต่อไปอาจจะ wannabe Any cry อาจจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะอยู่ในความไม่ประมาท คอยอัปเดตเครื่องเราให้มันสม่ำเสมอ แล้วก็นิดนึงไม่เกี่ยวกับWannaCry มือถือเนี่ย ควรจะอัพด้วยเผื่อเราไม่รู้ว่า ทุก โอ เอส โดยเฉพาะ Android ช่องโหว่เยอะมาก ควรจะรีบอัพให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุด
เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ควรให้ความสำคัญกับการอัปเดตโปรแกรมที่ใช้ให้มีความทันสมัย เพราะในการอัปเดตนั้น ผู้ให้บริการจะเพิ่มตัวป้องกันมัลแวร์ต่างๆ เพื่อช่วยอุดช่องโหว่ ควรหมั่นสำรองข้อมูลที่สำคัญ เช่นการหา external hard disk เก็บแยกไฟล์สำคัญเอาไว้ หรือการแยกการจัดการข้อมูลสำคัญในเครื่องที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต รวมถึงพฤติกรรมการเข้าใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ควรเข้าเว็บไซต์ที่ไม่น่าไว้ใจ หรือเปิดอีเมลที่ไม่รู้แหล่งที่มา และเมื่อถูกโจมตีไม่ควรจ่ายค่าไถ่โดยเด็ดขาด เพราะไม่มีอะไรมาการันตี การมัลแวร์และอัปเดตสม่ำเสมอ ก็ช่วยป้องกันการถูกโจมตีได้ แท้จริงแล้วมัลแวร์เรียกค่าไถ่ลักษณะนี้ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ที่มีการโจมตีแตกต่างกันไป ทางที่ดีเราควรศึกษาความปลอดภัยให้เข้าใจ เพื่อให้รู้เท่าทันอาชญากรออนไลน์ ทีมข่าวไอทีและนวัตกรรม สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน